สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการ ปั้นหุ่นสวยด้วยการกินฟินไปกับโค้ชเจี๊ยบ Healthy Feeding นะคะ วันนี้มาในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ตามที่ได้ตกลงกันไว้นะคะอ่าก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ทักทายเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ของโค้ชเจี๊ยบนะคะอ่าก็มาคุยกันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ วันนี้มีหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือว่าอ่าปัญหาใหญ่ที่อายุน้อย ทยอยป่วยอ่านะคะทำไมถึงมาพูดเรื่องนี้นะคะ ก็เพราะว่าเนี่ยค่ะ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของอ่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าในเมื่อเรามองเห็นปัญหา ในเมื่อเรามองเห็นแล้วว่าเออสิ่งนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะ น่าจะเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังได้นะคะโค้ชจิ๊บก็เลยนำเรื่องนี้มา ซึ่งตอนนี้การเจ็บป่วยไม่ได้เลือกว่าคุณอายุน้อย ไม่ได้เลือกว่าคุณอายุมาก อายุขนาดไหน ถ้าวันนี้ไลฟ์สไตล์ของคุณ ถ้าวันนี้คุณมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตที่มันไม่สอดคล้องทำให้สุขภาพดี คุณก็เป็นคนหนึ่งที่เจ็บป่วยก่อนวัยอันควรได้นะ จริงๆแล้วไม่ต้องรอว่าอายุมากแล้วค่อยป่วย อายุน้อยตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีต้นๆก็ป่วยแล้วนะคะอ่ะมาฟังไปด้วยกันนะคะ มาคุยกันนะคะ สามปัญหาใหญ่ อ่ะสามปัญหาใหญ่ อ่ะ อายุน้อยทยอยป่วย อ่ะแชร์ออกไปนะคะ ทยอยป่วย ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยแชร์ออกไปด้วยนะคะ ฟังเพลงไปด้วยกันเลยนะคะ ฟังเพลงไปด้วยกันนะ ขอเข้ามานะคะ บอกว่าอยากฟังเพลง Move On นะคะ โค้ชจิ๊บก็เลยเปิดให้ฟัง วันพฤหัสจะเป็นวันพิเศษนิดนึงนะคะ ก็คือว่ามีเพลงให้ฟังไปด้วยเนาะ <laughs> มีเพลงให้ฟังไปด้วยแล้วก็คุยกันไปด้วยนะคะอ่ะเรียกเพื่อนๆของเรามาค่ะ เรียกเพื่อนๆเลยนะคะ แชร์ออกไปเรียกเพื่อนๆของเราเพื่อให้ได้มาฟังความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ มาฟังในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนของเรานะคะ ก็คือจิ๊บก็อยากเอาเรื่องที่มัน ฟังแล้วเอาไปใช้ได้นะคะ ฟังแล้วเอาไปใช้ได้กับตัวเอง ฟังแล้วสามารถเอาไปแบ่งปันเพื่อนๆได้นะคะ ก็คือเอา เขาเรียกว่าปัญหาที่มันเจอหน้างานจริงๆ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของเรา เพราะว่าเวลาที่เรานำไปเล่าเนี่ย เราก็สามารถหยิบเรื่องราวนี้ไปเล่าได้ แล้วก็เอามาปฏิบัติตัวได้นะคะ ซึ่งปัญหาหลักๆ แล้วก็ปัญหาใหญ่ๆเลยนะคะ มันก็เกิดจากหลายสาเหตุเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะคุยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวจบเพลงนี้นะ จะ เป็นสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้น ไหมถ้าเกิดว่ามันเกิดวิกฤตกับสุขภาพขึ้นแล้วแก้ได้นะแต่ก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะถามว่าใช้เวลานานไหมก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะในการที่จะฟื้นฟูเมื่อตัวเองรู้ว่าตัวเองป่วยแล้วนะคะแต่ว่าเนื่องด้วยว่าอายุยังน้อยอยู่ มันก็เลยมีช่วงเวลาที่จะต้องฟื้นฟูบางคนอาจจะสามปีห้าปีหรือบางคนอาจจะนานมากกว่านั้นก็ได้นะคะอ่ะเบาเสียงลงนิดนึงนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจนี้ไว้นะคะวันนี้ใครที่มีลูกมีหลานช่วงวัยรุ่นอายุยี่สิบต้นๆนี่มาฟังกันเลยนะคะว่าปัญหาจะตรงกันไหมปัญหาจะเออเหมือนกันทุกบ้านหรือเปล่านะคะแม้แต่ตัวผู้พูดเองแม้แต่ตัวโค้ชเจี๊ยบเองนะคะก็มีลูกที่อยู่ในช่วงของวัยรุ่นเช่นกันก็ดูจากพฤติกรรมแล้วก็คงจะไม่แตกต่างกันมากคือจะแตกต่างกันในเรื่องของอาหารการกินแล้วก็การออกกำลังกายเท่านั้นเองนะคะที่ดูแล้วเออนะเราเห็นว่ามันเป็นปัญหาเราเอามาเล่าสู่กันฟังเราเอามาแบ่งปันซึ่งกันและกันแล้วเราจะได้ไปบอกคนที่บ้านของเราคนที่เรารักว่าเออควรจะปฏิบัติตัวแบบไหนควรจะทำแบบไหนไม่ให้ตัวเองเจ็บป่วยก่อนวัยอันควรเพราะว่าถ้าหากว่าในบ้านนึงเนี่ยมีคนป่วยแล้วเนี่ยเชื่อไหมคะว่า มันก็จะบั่นทอนกันไปหมดเลยนะทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ต้องหันกลับมาดูแลตัวเองต้องหันกลับมาดูแลลูกนะคะเพื่อให้ เขาเรียกว่ายื้ออะไรอะยื้ออนาคตออกไปยื้อชีวิตออกไปแทนที่จะได้ไปทำอย่างอื่นที่มันดีกว่านั้นนะคะ <laughs> แต่ว่าต้องกลับมานั่งดูแลกันอะไรแบบนี้มันก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เนาะอ่ามอบเพลงนี้ให้กับทุกท่านเลยนะคะ ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอเป็นเพลงหนึ่งที่อ่าเจี๊ยบชอบนะคะเป็นเพลงที่โค้ชเจี๊ยบชอบนะคะ อ่าก็ส่วนใหญ่แล้วเพลงที่เปิดให้ฟังก็จะเป็นเพลงที่ตัวเองชอบแหละ <laughs> นะคะก็ฟังไปด้วยกันแล้วก็คุยกันไปด้วยนะคะมันก็คงจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะดีมากๆถ้าใครมีคำถามนะคะก็สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาในไลฟ์นี้ได้เลยนะคะสามารถถามตอบในเรื่องของสุขภาพได้นะคะโค้ชเจี๊ยบก็อยากเป็นสื่อกลางสื่อหนึ่งที่ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็อยากจะให้ความรู้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองมีนะคะก็ไม่อยากเก็บความรู้ไว้คนเดียววันนี้ก็อยากมาแบ่งปันสิ่งดีๆอันไหนที่สามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมได้อันไหนที่สามารถทำประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์ได้โค้ชเจี๊ยบก็ยินดีนะคะเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็แล้วกันนะคะอ่าใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็แชร์แชร์แชร์ออกไปด้วยนะคะแชร์ออกไปเลยนะคะ แค่เพียงสบตา ร้องไม่ได้แต่ชอบ อ่าแชร์ออกไปค่ะแชร์ออกไปค่ะใครที่เข้ามาแล้ว ใครที่เข้ามาแล้วก็แชร์ออกไปนะคะ เดี๋ยวนะจะขออนุญาตแชร์ไปกลุ่มก่อนนะคะ แชร์แชร์แชร์
แค่เพียงอยากฟังว่าในหัวใจ เธอก็รักฉันอยู่เหมือนเดิม
อ่าก็อย่าลืมกดติดดาวติดตามเพจไว้นะคะ เราเจอกันได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเที่ยงนะคะ แล้วก็วันพฤหัสบดีก็จะเป็นเวลา บ่ายสองนะคะ บ่ายสองโดยประมาณนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์อาจจะเป็นมีรายการพิเศษเกี่ยวกับเด็กขึ้นมาให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะอ่ะเพลงจบแล้วนะคะ เพลงจบแล้วเนาะอ่า เพลงจบแล้ว อ่าสำหรับเพลงที่เปิดให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นเพลงที่อ่าเป็นเพลงฮิตในละครนะคะ ช่องวันเนาะอ่าเพลงขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอนะคะ จากพี่ตู่ภพธรนางเอกก็เป็นคุณแอฟทักษอรนะคะ น่ารักมากนางเอกคนนี้นะคะ ก็กำลังเป็นที่ฮือฮากันนะคะ ค่ะก็มาถึงช่วงของสาระสุขกันบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันในเรื่องของสามปัญหาใหญ่ๆที่อายุน้อยณปัจจุบันนี้ทำไมทยอยป่วยกันเยอะมากเลยนะคะ จากการที่เราเห็นว่าตอนนี้คุณไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีอายุ ห้าสิบหกสิบ ขึ้นไปนะ แต่ตอนนี้อายุน้อยๆแค่ ยี่สิบ ต้นๆนะคะก็เริ่มทยอยป่วยกันแล้ว เพราะสาเหตุจากอะไรเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันนะคะ เรามาคุยกันไปนะคะ ถ้ามีคำถามหรือมีคอมเมนต์อะไรเข้ามาก็สามารถกริ้งกังกันเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าเอ๊ะตรงกันไหมหรือว่า บ้านไหนมีลูกที่อยู่ในกลุ่มพวกนี้นะคะ คือตอนนี้อุบัติการณ์คือมันเขาเรียกว่าเจอเด็กที่ป่วยเร็วมากขึ้น แล้วก็ในอายุต้นๆเนี่ยคือเด็กอายุกลุ่มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กว่าปีเนี่ยก็คือเมื่อก่อนโน้นนะคะ ก็ยังไม่เห็นป่วยเนาะแต่ณปัจจุบันนี้พอมีวิวัฒนาการเพิ่มขึ้นในเรื่องของการใช้ชีวิต มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เกิดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เอ๊ะทำไมลูกหลานเราป่วยมากขึ้น เอ๊ะทำไมเด็กบ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าสบายมากเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาคุยกันไปด้วยกันเลยนะคะ ฟังไปด้วยกันเลย อันแรกเลยค่ะ ปัญหาหลักๆ ปัญหาแรกๆเลยที่ทำให้ วัยรุ่นณปัจจุบันนี้นะคะ คือจะมีวัยรุ่นอยู่สองกลุ่ม วัยรุ่นอายุน้อยร้อยล้านกับวัยรุ่นป่วยเนาะ กลุ่มป่วยกับกลุ่มไม่ป่วยเนี่ย แต่ว่าถ้าเลือกได้ก็ขอเลือกไม่ป่วยซะดีกว่าเนาะใช่ไหมคะก็เป็นการป้องกันไว้ แต่ปัญหาที่เจอหลักๆเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของการกินนะคะ อันแรกเลยก็คือในเรื่องของการกินนี่แหละสำคัญที่สุดเลย เพราะว่าอาหารณปัจจุบันนี้นะคะ คือแตกต่างจากอาหารพื้นบ้านของเราเมื่อสมัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเยอะมาก เหมือนกับอาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารจังก์ฟู้ดอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็มีผลมีอิทธิพลต่อการส่งเสริมให้เราเจ็บป่วยมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของแป้งในเรื่องของน้ำตาลที่มันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกปิ้งย่างอะไรพวกนี้ค่ะ มันเป็นอาหารฮิตของวัยรุ่นไปแล้วนะคะตอนเย็นชวนกันไปไหน ไปกินชาบู ไปกินหมูกระทะเออไปกินเนื้อย่างเกาหลีอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งใน เขาเรียกว่าในกลุ่มนี้ค่ะ ในกลุ่มอาหารประเภทนี้ค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเครื่องเทศ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อที่เอามาผลิตให้ ทานเนี่ยค่ะบางทีก็ไม่ได้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าสะอาดมากพอสมควรนะคะทีนี้เอายิ่งเอามาหมักแล้วเป็นอาหารเขาเรียกว่าเป็นอาหารแปรรูปเนาะเป็นอาหารแปรแปรรูปที่เอามาผ่านกระบวนการหมักมาผ่านกระบวนการที่มันทำให้เกลือในอาหารนั้นนะเพิ่มขึ้นและเวลาที่ทานนะคะก็สังเกตได้ว่า เด็กจะไม่ทานผัก เด็กจะไม่ทานผักเลยนะคะยิ่งเด็กยุคใหม่นี่โอ้โหทานผักน้อยมากนะคะทานผักแทบจะไม่เป็นเลยนะคะแล้วก็ทานแต่เนื้อล้วนๆเลยทานแต่เนื้อล้วนๆแล้วก็มีอาหารทะเลปะปนเข้ามาบ้างแล้วในน้ำซุปนั้นนะคะก็อุดมไปด้วย สารปรุงรสสารปรุงแต่งไม่ว่าจะเป็นเกลือไม่ว่าจะเป็นรสดีอะไรต่างๆนานาอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะในเรื่องของอาหารแล้วก็ การกินที่กินไม่เป็นเวลาด้วยนะคะบางคนอาจจะกินวันละห้ามื้อเลยทีเดียวนะคะกินดึกอย่างเงี้ยค่ะปกติแล้วตามหลักวิชาการจริงๆก็คือควรจะ ทานไม่เกินหกโมงเย็นใช่ไหมคะถ้าจะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยหกโมงเย็นควรจะทานเสร็จแล้วนะคะก็สามทุ่มควรจะเข้านอนไม่เกินสี่ทุ่มได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยไลฟ์สไตล์ด้วย การใช้ชีวิตของณปัจจุบันนี้เที่ยงคืนก็ยังกินอยู่นะคะ เที่ยงคืนก็ยังมากินอยู่ก็เพราะว่าหิวหิวแล้วนอนไม่ได้นะคะก็เลยต้องลุกขึ้นมากินกลางดึกแต่พอลุกขึ้นมากินกลางดึกเนี่ยช่วงวัยที่ยังน้อยอยู่เนี่ยก็คือยังไม่เจอปัญหาและไม่เจอภาวะสุขภาพที่มันทรุดโทรมลงแต่เมื่อไหร่ที่คุณกินมื้อดึกแล้วคุณเข้าไปนอนเนี่ยคือร่างกายมันเริ่มมีการปรับเปลี่ยนร่างกายมีเริ่มมีการ หลั่งอินซูลินที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงที่โกรทฮอร์โมนจะต้องมาผลิตอะไรตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องนอนแล้วนะคะแต่ทำไมมาให้ร่างกายเขาเปลี่ยนแปลงว่าฉันจะต้องมาย่อยอาหารขณะที่ฉันจะนอนแล้วอะไรเงี้ยค่ะมาย่อยอาหารตอนเที่ยงคืนอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้วงจรชีวิตของสุขภาพในร่างกายของเราอ่ะซึ่งเขามีความซับซ้อนและเขามีเป็นระบบระบบในร่างกายอยู่แล้วมันก็เลยทำให้ระบบเริ่มรวนระบบเริ่มแปรปรวนนะคะซึ่งอาจจะยังยังไม่เจอในตอนที่ อายุยี่สิบต้นๆหรอกค่ะแต่พอเริ่มสามสิบเริ่มสี่สิบขึ้นไปแล้วรับรองมีผลตามมาอย่างแน่นอนถ้าคุณยังชอบกินมื้อดึกอยู่ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบว่านอนดึกอยู่นะคะอันนี้คือปัญหาแรกนะคะและอันที่สองก็คือนอนน้อยบ้านไหนเป็นไหมคะที่ เด็กๆในบ้านเล่นเกมตีสองแล้วอะไรเงี้ยค่ะตีสองก็ยังเห็นออนเฟซอยู่เล่นไลน์อะไรอยู่เงี้ยค่ะก็คือเด็กกลุ่มนี้คือเขาจะว่างตอนกลางวันใช่ไหมคะพอว่างตอนกลางวันแล้วตอนกลางคืนเนี่ยก็คือจะเล่นเล่นดึกเคยมีคนไข้นะคะเคยมีผู้ป่วยนี่แหละเล่นจนถึงตีสี่แล้วตัวเองรู้สึกอ่อนเพลียรู้สึกวิงเวียนรู้สึกเหมือนจะอ้วกอะไรเงี้ยค่ะนั่นคืออาการนอนน้อยคุณเชื่อไหมคะว่าถ้าวันหนึ่งมนุษย์เราเนี่ยนอนน้อยมากกว่าสามชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยร่างกายมันจะเริ่มเสื่อมลงเสื่อมลงเรื่อยๆแล้วหัวใจเนี่ยจะทำงานหนักมากขึ้นดังที่มีนักธุรกิจท่านหนึ่งชาวอินเดียนะคะเคยมาเล่าให้ฟังแล้วครั้งหนึ่งก็คือเป็นคนทำงานเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงมีครอบครัวมีลูกที่น่ารักหนึ่งคนนะคะเป็นเด็กผู้ชายนะคะเขาก็ใช้เวลากับลูก นักธุรกิจหนุ่มคนนี้ก็ใช้เวลา ก็ เย็นกับภรรยาก็มีเวลาเล่นกับลูกช่วงเย็นๆแต่เขาอาจจะไปทำงานช่วงกลางคืนช่วงที่คนอื่นเขานอนกันหมดแล้วแต่ตัวเองเนี่ยมานั่งทำงานประมาณถึงนู่นละค่ะตีสองตีสามจะไปนอนอีกทีนู่นประมาณตีสามแล้วก็ตื่นหกโมงเช้าขึ้นมาวิ่งพอขึ้นมาวิ่งเนี่ยหัวใจมันก็เริ่มทำงานมากขึ้นเพราะว่าเขานอนน้อยก็เลยในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมาเขาก็เสียชีวิตแล้วแพทย์ก็วินิจฉัยว่าเขาอ่ะพักผ่อนไม่เพียงพอนอนแค่วันละสามชั่วโมงเป็นเวลามาหลายปีแล้วมันสะสมสะสมมาเรื่อยๆมันก็เลยทำให้หัวใจเขาทำงานหนักมากขึ้นมันก็เลยทำให้ หัวใจไม่สามารถที่จะรับทนกับสภาพที่ไม่ได้พักผ่อนเพราะฉะนั้นนะคะมนุษย์เรานะคะไม่ว่าจะวัยไหนๆการนอนมีส่วนสำคัญมากๆเลยนะคะในการในการดำรงชีวิตในการที่จะทำให้ตัวเองมีสุขภาพที่เยี่ยมยอดเยี่ยมเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าคุณนอนน้อยกว่าหกชั่วโมงในแต่ละวันเนี่ยร่างกายมันก็จะเสื่อมเร็วขึ้นระบบในร่างกายต่างๆมันก็จะเผาผลาญมากขึ้นแล้วมันจะทำให้เราเจ็บป่วยได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เรื่องนอนใครว่าไม่สำคัญอันนี้ให้ความสำคัญกับการนอนมากๆนะคะควรไม่ควรนอนเกินสี่ทุ่มก็เวลาตื่นก็อาบสักประมาณตีห้าถึงหกโมงอันนี้เริ่มลุกจากที่นอนได้แล้วนะคะก็นับไปเลยว่าวันหนึ่งเรานอนหกถึงเจ็ดชั่วโมงได้เพียงพอหรือยังนะคะถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตให้เป็นวงจรปกติตามร่างกายที่เราใช้อะค่ะมันก็จะเสื่อมน้อยลงคือชะลอได้มันสามารถชะลอความเสื่อมต่างๆของเราได้ยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่ความเสื่อมต่างๆมันก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณเข้ามานะคะและอันที่สามค่ะ ปัญหาใหญ่ๆอีกอันนึงก็คือไม่ออกกำลังกาย การที่วัยรุ่นหรือวัยไหนก็แล้วแต่นะคะการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญมากอีกเช่นกันนะคะสำสำคัญพอๆกันกับการนอนสำคัญพอๆกันกับการกินเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าวันนี้คุณเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอว่าอุ๊ยให้อายุเท่านั้นเท่านี้ก่อนนะคะถึงออกกำลังกายบางทีการออกกำลังกายมันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นยาอายุวัฒนะนะคะเป็นยาอายุวัฒนะที่วันนี้คุณอาจจะออกสิบห้านาทีแค่วันละสิบห้านาทีเท่านั้นละค่ะไม่ต้องถึงกับว่าเอาเป็นวันละชั่วโมงไม่ต้องหักโหมขนาดนั้นการออกกำลังกายก็ต้องให้พอดีกับร่างกายของเราด้วยนะคะไม่ใช่ว่าออกกำลังกายแบบหักโหมมากเกินไปอันนั้นก็ทำให้หัวใจทำงานหนักมากเกินไปเช่นเดียวกันนะคะก็เอาที่มันพอเหมาะกับตัวเองนะคะเอาที่เอ่อมันไม่มันไม่แบบว่าไม่หนักมากจนเกินไปเอาที่พอประมาณเท่ากับร่างกายที่ของเราของตัวเองอะรับได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากจะบอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือทำให้มัน balance ใช้ชีวิตให้มัน balance นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ววัยรุ่นเนี่ยก็จะเนาะหลายๆคนผู้ปกครองก็จะบอกว่าบอกไม่ได้บอกไม่ฟังอะไรเงี้ยแต่พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับตัวเองแล้วนะคะพอเกิดเหตุการณ์ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยที่มันจะทำให้เขาสะท้อนเห็นถึงปัญหาได้เนี่ยก็จะเริ่มกลับมาดูแลแต่อย่างน้อยก็อ่ะก็ยังดีนะคะที่ได้รู้ว่าตัวเองเริ่มมีปัญหาแล้วนะคะอ่ะมาฟังเพลงกันอีกสักนิดนึงนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับ กับข้อมูลดีๆที่โค้ชเจี๊ยบได้เล่าให้ฟังไปในวันนี้ก็คือว่า มันมีเหตุการณ์ค่ะมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าวันนี้คือเด็กไทยเราเนี่ยทำไมอายุน้อยทยอยป่วยกันเยอะมากเลยเจี๊ยบก็เคยเจอเคสนะคะเจี๊ยบก็เคยเจอเคสหนึ่งนะว่าอายุแค่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีนี่แหละไตรกลีเซอไรด์ตอนนั้นประมาณ สามพัน เลยนะประมาณ สามพัน ก็เลยถามไลฟ์สไตล์เขาถามว่าวันหนึ่งน้องทำอะไรบ้างแล้วกินอาหารแบบไหนก็คือได้ข้อสรุปออกมาแบบนี้เลยได้ข้อสรุปออกมาแบบนี้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือ กินเยอะกินดึกนอนน้อยนอนดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาในการเล่นเกมเล่นโทรศัพท์มันมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ไม่ออกกำลังกายเลยกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนกินแล้วก็ใช้ชีวิตในห้องคืออยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆโดยที่ไม่ออกมาทำกิจกรรมอย่างอื่นเลยแล้วมันก็เลยทำให้ เชื่อไหมคะว่าถ้าคุณไม่มีการเคลื่อนไหวหลังที่คุณทานแล้วเนี่ยลำไส้คุณไม่ได้รับการเคลื่อนไหวเลยหรือคุณไม่ได้มี activity ในร่างกายเลยมันก็จะทำให้อาหารที่เราทานเข้าไปนั้นนะคะมันสะสมอยู่ในร่างกายของเราและมันก็จะทำให้ความเสื่อมมาเรื่อยๆมาก่อนวัยอันควรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสามสิ่งนี้เป็นปัญหาหลักและก็เป็นปัญหาใหญ่ที่มันเกิดได้กับทุกๆคนไม่ว่าจะวัยน้อยไม่ว่าจะวัยใหญ่นะคะแต่วันนี้คือเห็นปัญหาแล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในเด็กที่อายุน้อยนะคะแทนที่จะ ได้ทำอะไรที่มันมากกว่านี้แต่เราต้องมานั่งเจ็บป่วยต้องมานั่งดูแลตัวเองในขณะที่ตัวเองเป็นวัยรุ่นเหรอคะ อ่ะลองทวนคำถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะว่าวันนี้เราอยากจะป่วยไหมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ คุณไม่อยากจะเจ็บป่วยตั้งแต่วันนี้นะคะเริ่มเปลี่ยนอาหารที่คุณทานนะคะเริ่มนอนให้เป็นเวลานะจ๊ะแล้วก็ออกกำลังกายบ้างอย่างน้อยวันละสิบห้านาทีก็พอไม่ต้องเอาแบบหักโหมไม่ต้องแบบว่าโอ๊ยต้องทำให้แบบกล้ามขึ้นอะไรขนาดนั้นไม่ต้องนะคะเอาแค่ให้ร่างกายได้มีการเคลื่อนไหวแค่เดินวันละอ่าสัก สิบห้านาทีหลังทานข้าวหลังที่เราเสร็จภารกิจทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแค่นี้ค่ะวงจรชีวิตเรามันก็จะ balance มากขึ้นคุณเชื่อไหมคะว่าถ้าวันนี้วิกฤตไม่เกิดมันก็จะไม่เตลิดหรอกคะมันก็จะไม่ไม่ตระหนักว่าเฮ้ยร่างกายฉันต้องการพักผ่อนนะเฮ้ยร่างกายฉันต้องการคนมาดูแลแล้วนะแต่ถ้าวันนี้มันเกิดวิกฤตขึ้นกับคุณแล้วนะคะเจี๊ยบก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนไม่ว่าคุณจะเป็นใครที่มีอายุน้อยมีอายุมากเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นภาวะที่มีกรดไขมัน ไขมันในเลือดสูง มีน้ำตาลในเลือดสูง มีกรดยูริกสูง ไตเริ่มไปแล้วค่ะ ไตเริ่มไปแล้ว แต่คุณน่ะจะกลับมาฟื้นฟูตัวเองได้อย่างไรนะคะ ถ้าหากใครมีข้อคำถามหรือใครมีคอมเมนต์ดีๆ มีข้อคิดเห็นดีๆ ก็สามารถทักทายเข้ามาคุยกันใน inbox ได้นะคะ อ่า เข้ามาใต้ไลน์นี้ได้เลยนะคะ เข้ามาใต้ไลน์นี้ได้เลย และเป็นคำถามยินดีที่จะตอบคำถามให้ และถ้าหากว่าใครตั้งใจที่จะลดน้ำหนักตัวจริงๆ ใครอยากจะปั้นหุ่นสวยจริงๆนะ แบบตอนนี้โค้ชเจี๊ยบมีคอร์สที่เรียกว่า สิบ วันมหัศจรรย์ให้ทุกคนได้มาเข้าคอร์สกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืม inbox กันมาเยอะๆเลยนะคะ ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางให้ แล้วก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำดีๆในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ไม่อยากเก็บความรู้ไว้คนเดียว อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเพื่อนมนุษย์ทุกคนนะคะ ชีวิตนี้จะมีค่าถ้าคุณรู้จักคำว่าให้ ให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความผูกพัน ให้ทุกๆวัน เป็นวันแห่งความสุข อันไหนที่คุณมีความสุขแล้ว คุณก็ทำ แต่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเราเองเดือดร้อนด้วยนะคะ ด้วยรักจากใจนะคะ สำหรับวันนี้โค้ชเจี๊ยบต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ
คนคนนั้น